สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า มื้อเช้านี่ฝนตก ตกกะบ่แฮงดอก กะเปียกอยู่ เบิ่งในกล้ายายรุ่นน่ะเขียวเบิดแล้ว ยาวแล้ว ใกล้จะได้ดำนาแล้ว น้ำนายายลีเริ่มสิแห้งแล้ว น้ำเริ่มสิข้อน หลังจากฝนบ่ได้ตกหลายมื้อ นายายลีไถหุดเรียบร้อย แถวนี้เป็นของยายรุ่นนี่ น้ำยังหลายอยู่ บางหม่องบางบ่อนเขาเจ้าก็ดำนาแล้วเด้ ส่วนใหญ่อยู่บ้านบ่าวหมีนะเขาเจ้าเฮ็ดนาดำหลายกว่านาหว่าน แต่ว่าปีนี้ก็หว่านหลายอยู่แถวบ้าน พู้นพากันขึ้นไปไถนาฝั่งนี้เนาะ ทางนี้นะพากันไถแล้วแล้ว โซนแถวเถียง ไถนาแล้วแล้ว ยังเหลือแต่โซนนั้นแถวนี้ขึ้น ทางนี้นะแล้วเบิดแล้วเนาะ ไถเมื่อวานเนี่ย แถวนาให้ยาวกับแถวนี้ เนี่ย แต่ว่าฝั่งนั้นยังบ่ทันได้ไถอยู่ อันทางนี้ก็แม่นเด้พี่น้อง นี่ขึ้นไปนี่เนาะ แต่ว่าอันนี้นาเขาเจ้า เขตนี้ขึ้นไปนาเขาเจ้า แต่ว่าเขตนี้ลงไปนาบ่าวหมี แต่ว่าเขตนี้ไปจะเป็นนาบ่าวหมีเพิ่น แม่นหมดพุ้น มื้อนี้รถไถสองคัน น่าสิเป็นของซิมอนพรชัยคันหนึ่ง มาไถซอยกัน แต่ก็บ่ได้ให้เขามาซอยซื่อๆดอกพี่น้อง ก็จ้างเขาเนาะ แต่ว่าน้ำมันหลายก็ไถยากเด้ ไถหุด แต่ว่านาท่งนี่นะ ปีนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ดเนาะ เขาเจ้าปล่อยถิ่มร้างไว้ เปล่าบ่ได้น้อยๆเด้ แม่นเบิด เขาเจ้าบ่เฮ็ด นาเขาเจ้าหลาย ป๊าด มื้อนี้ก็เกือบแล้ว ทางนี้น่ะ ยังอีกประมาณ 2 มื้อคือสิแล้ว เพราะรถไถสองคัน กะปูนไปฮอดพุ้นเด้พี่น้อง อันนี้แม่นเบิดที่เขาไถอยู่เนี่ย สุดตรงนั้นแหละที่เขาไถแล้วก็ขึ้นไปพุ้นบัดนี้ ไถขึ้นไปพุ้นแล้วก็สิลงไปไถอยู่พุ้น ฝั่งนั้นขึ้นไปเนาะ โซนทางนี้แล้วเบิดแล้ว สี่ห้าคนซอยกัน มื้อนี้มีหลายคนเนาะ มีบ่าวเล่เนี่ยมาไถซอยมื้อวานเนี่ย กับพรชัย มื้อนี้ซีมอนก็มา แล้วบ่
มื้อนี้นะ น่าสิแล้วแถวนี้ มื้ออื่นน่าสิได้ไปต่อกกกระเดา รถไถสองคันน่าสิแล้ว
รถไถไผ รถไถซีมอน
แม่น ซีมอนรถไถมาเอง มื้ออื่นก็น่าสิแล้วนะพี่น้อง
ปีนี้แถวนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนาบ่ได้เนี่ยเนาะ
คือว่าตะกี้เขาเฮ็ดนั่นนี่ เขาเฮ็ดฝุ่นนำบ่ เห็นเขาเจ้าขนฝุ่น
เขาเฮ็ดแต่หม่องเขาล้อมแม่นบ่ นี่แหละพี่น้อง นาก็สุดอยู่หม่องนี้ สุดอยู่ไฮ่นั่นล่ะ แล้วก็โค้งขึ้นไปแล้วบัดพู้น พุ้นแหละ โค้งไปพุ้นจนพุ้นติดลุงเลิน แถวน่ะขึ้นไปก็ลุงเลินเฮ็ดบัดทีนี้ เฮ็ดนาแต่ละปีก็บ่ได้น้อยๆ พี่น้อง บ่ได้อึดแต่หม่องเฮ็ด แต่ก็บ่ได้ปาถิ่มเป็นนาร้างคือเขาเจ้าเนาะ ก็เฮ็ดเอาเบิดซุไฮ่อยู่ ได้ยินว่าปีนี้สิเฮ็ดหลายกว่าเก่า นายายรวยฝั่งนั่น ข้ามฮ่องมาฝั่งนี้ต่อลุงเลินน่ะก็ว่าสิเฮ็ด แต่ว่าฝั่งนั่นน่ะลุงเลินเพิ่นเฮ็ดนาหว่าน เปลี่ยนกันไถก็บ่ได้เมื่อยดอกเนาะ ไถผู้ละไฮ่ กระสอบใส่ขี้วัว เทออก นี่แหละ สุดแถวต่อพุ้นละ ขึ้นฮอดพุ้นเนาะ ก็สิไถต่อขึ้นไปพุ้นเลยตอนเย็น สองคันมื้อแลงก็คือสิแล้วฮอดพุ้น มื้ออื่นก็อาจสิไปต่อทางพุ้นบัดนี้ ฝั่งนั้น คันแม่นดำนาก็ส่ำนี้พอดีดำ น้ำสิบ่แห้งปาซะบ่ เพื่อดำนา คันฝนบ่ตกใหม่ ไฮ่นาแถวนี้มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ เด้ เมื่อก่อนนั้นเป็นไฮ่เดียว ซุมื้อนี้ก็คั่นแล้ว มันใหญ่เกิน แต่ก็ยังใหญ่อยู่ ซีมอนคอนไซเขาว่างเนาะ ก็เลยหางานให้เขาเจ้าเฮ็ด นาเขาเจ้าก็แล้วแล้ว ไถนายายลี นายายลีก็แล้วแล้ว ก็เลยมาไถซอยนาบ่าวหมี หมวกก็บ่ใส่ นี่แหละกับไฮ่ข้างบนเนี่ย สุดไฮ่กกจิกนี่ขึ้นไปพุ้น โค้งไปพุ้นเนาะ อันแถวนี้ก็แม่นเบิดเนี่ย ดีแต่บ่ค่อยแดดปานใดเด้ ก็บ่ค่อยฮ้อน เมฆหนา ซิวๆ ไถนารับจ้าง ปีที่แล้วบ่าวหมีก็จ้างคนในบ้านมาไถให้เนาะ อาศัยซอยกัน หลายคนจั่งสิบ่เมื่อย น้ำหลายก็ไถยากอีก ไถหุดนา ตอนดำก็ซอยกัน ผู้ใดแล้วก่อนก็ไปซอยผู้บ่ทันแล้ว นาบ่าวหมีมันหลายก็ดำเองก็บ่ไหวเด้ แต่ละปีก็จ้างนำแหน่ ถ้าเกี่ยวข้าวบ่ได้จ้าง ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวเอง มันยากกับตอนดำนานี่ล่ะ ทั้งหลกกล้า ทั้งดำนา ทั้งคาด ทั้งไถ มื้อวานนี่รถไถคันเดียวก็เลยช้า มื้อนี้คนหลายก็เลยรถไถสองคัน อันแถวนี่คือหากะไถมื้อเช้าเด้ ขึ้นมาแล้วเบิดแล้ว มื้อวานนี่ไถฝั่งนั้น นาแถวนี่มีแต่ไฮ่นายาวๆ เนาะ เมื่อก่อนมันเป็นไฮ่เดียวเด้ ตั้งแต่พ่อน้องเหมยมาอยู่นี่ก็มาคั่นสองไฮ่สามไฮ่ สังเกตเบิ่งเนี่ย แต่ว่ามีน้ำเบิดซุไฮ่ แถวนี้ลงไปหาโตงพุ้นน่ะ กล้าก็เขียวแล้ว มื้อนี้แม่น้องเหมยขึ้นมาปั้นเตา เตามันพัง เตาอันลงถ่านเพิ่นเนี่ย เตาเผาถ่าน ไม้ตัดมาก็จนมันสิดอกเบิดแล้ว ลงบ่ทันได้เบิดแล้วที่เตามันพัง ก็เลยมาปั้นหม่องเก่า นี่ เตาเผาถ่าน มาก่อใหม่ แล้วก็ปั้นใหม่ ฟืนมันยังบ่ทันได้เผาเบิดอยู่ เบิ่งแหน่ฟืนเนี่ย ฟืนตัดต้นยูคา หมากม่วงต้นนี่ก็เป็นบ่หลายเด้ นี่ยังมีอยู่ เบิ่งแหน่ หน่วยใหญ่ๆ เป็นอยู่สี่ห้าลูกต้นนี่ มันบ่จับ แมงสร้างกินดอกมัน ก๊อกน้ำยังสามารถสูบได้โยกได้อยู่เด้ สร้าง เจาะตั้งแต่ปี 2010 นี่ ปี 2010 เมื่อก่อนเถียงนาอยู่หลังอยู่นี่เด้ ปีแล้วสวนนี่ปลูกหมากแตง ปีนี้บ่ได้ปลูก อ๋อ ปลูกกำลังออก แตงไทย ต้นหมากม่วง ต้นหมากสีดา อันนี้เป็น 20 ปี ต้นสีดาต้นนี้ แต่ว่าตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ต้นหมากม่วง สามสี่ต้น ยังเป็นหมากอยู่เด้หมากสีดานี่ ปกติก็น้องเหมยกับน้องทำขึ้นมาเฝ้ากล้าฝั่งนี่ หญ้าเขียวเขียว ตามเดิ่น ลมเย็นๆ มันอยู่กลางทุ่งมันเลยลมเย็น ทำ
หยัง
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ หึ บ่ นอน
สบายดี
งัวสิมาลักกินกล้า เมยเด้อจ้ะ
เข้าบ้าน
เอ้า เราบ่ได้มานี่บ่
เข้าบ้านกับแม่ลอย
หน่อไม้ก็ยาวเบิดแล้วพุ้น สับแกงแน่ หน่อไม้บง มื้อนี้ก็จักได้หยังกินเที่ยง บรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี พุ้นเขาไถนาอยู่พุ้น อยู่ฝั่งนั่นพุ้น